โอ้ยโอเคนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็พาชนทิชามาเที่ยว
ยูทูบเบอร์หลายช่อง
โนนสัง วันนี้เรามาไอ้สกายวอล์กโนนสังนะคะ เป็นจังได้เฮ้ยเสียววะ
เฉยๆค่ะ enjoy
enjoy แต่ว่าเหงื่อมือเหงื่อออก พุ่นนะผู้ enjoy โอ้ยโอเคนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็พาชนทิชามาเที่ยว
ลูกสาวไปเที่ยวเที่ยวให้สนุกนะคะ คนเก่งของแม่แม่ โอ้ยน่ารักมากมายเลยจริงๆสกายวอล์กเนี่ยย่ายังไม่กล้าขึ้นเลยนะคะ น่าจะเสียวมากเลยที่แม่สายนี่ก็มีเชียงแสนก็มีวันนั้นไปไม่ได้ขึ้นมันร้อนนะจ๊ะ อุ้ยน่ารักมากมายเลยลูกสาวนะคะ ลูกสาวของเราน่ารักจริงๆ น่ารักหลายหลาย ในแม่ FC แฟนคลับ ชื่นใจ ดูไปยิ้มไปนะคะ ไม่ได้นะคะ ลูกสาวเนาะ เด็กๆนี่จะไม่ค่อยกลัว แต่เรานี่แหละกลัว <laughs> ผู้สวนี่แหละนะคะ น่ารักมากเลย น่ารักจริงๆ น่ารักมากๆเลย ลูกสาว เที่ยวให้สนุกนี่แหละ พาลูกเที่ยวอย่างเงี้ย ดีลูกได้เที่ยวด้วยนะคะ วันนี้ลุ้นเลขกันเด้อ <laughs> ลูกสาวจะเป็นแม่เลี้ยงวันนั้นนะ ลูกสาวจับบอลเมื่อวานนะคะ น่ารักมากเลย น่ารัก น่ารักที่สุด น่ารักที่สุด เยี่ยมจริงๆ ดูไปยิ้มไปว่าไม่ได้กลัวหรอกว่าลูกว่าชิวๆว่าแม่เล็ก <laughs> ชิวๆนะ
พุ่นนะผู้ enjoy โอ้ยโอเคนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็พาชนทิชามาเที่ยว
ยูทูบเบอร์หลายช่อง
โนนสัง วันนี้เรามาไอ้สกายวอล์กโนนสังนะคะ เป็นจังได้เฮ้ยเสียววะ
เฉยๆค่ะ enjoy
Enjoy แต่ว่าเหงื่อมือเหงื่อออก พุ่นนะผู้ enjoy โอ้ยโอเคนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็พาชนทิชามาเที่ยว โนนสัง วันนี้เรามาไอ้สกายวอล์กโนนสังนะคะ เป็นจังได้เฮ้ยเสียววะ
อื ม
เฉยๆค่ะ enjoy
Enjoy แต่ว่าเหงื่อมือเหงื่อออก
อืม
พุ่นนะผู้ enjoy โอ้ยโอเคนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็พาชนทิชามาเที่ยว
เยี่ยมเลยแม่เล็ก
โนนสัง วันนี้เรามาไอ้สกายวอล์กโนนสังนะคะ เป็นจังได้เฮ้ยเสียววะ
เฉยๆค่ะ enjoy
Enjoy แต่ว่าเหงื่อมือเหงื่อออก
น่ารักทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
พุ่นนะผู้ enjoy โอ้ยโอเคนะคะทุกคนวันนี้เราก็พาชนทิ
ดูไปยิ้มไปสำหรับคลิปนี้